มาดูเรื่องที่นะคะดีๆกันบ้างเออสำหรับใครที่ใฝ่รู้ใฝ่เรียนนะคะ
อืม
หลายคนเนี่ยจะบอกตลอดเลยนะว่าการเรียนเนี่ยไม่มีที่สิ้นสุดเลยนะไม่มีจำกัดอายุนะคะ
ถูกต้องไม่จำกัดอายุนะ
มหาวิทยาลัยรามคำแหงเนี่ยนะคะ ถือว่าเป็นมหาวิทยาลัยตลาดวิชาที่ให้โอกาสกับผู้คนมาก ๆ เลยนะคะ และเขาจะเปิดรับสมัครนักศึกษาใหม่ระดับปริญญาตรี ผ่านระบบ TCAS ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ มหาวิทยาลัยรามคำแหงเปิดรับนักศึกษาใหม่ที่จะเข้าศึกษาต่อระดับอุดมศึกษาจำนวน แปด คณะด้วยกันค่ะคุณผู้ชม มี แปด คณะกับ หนึ่ง สถาบันอ่ะมีคณะอะไรบ้าง คณะวิศวกรรมศาสตร์ คณะศิลปกรรมศาสตร์
อืม
คณะเศรษฐศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์ คณะสาธารณสุขศาสตร์ คณะสื่อสารมวลชน คณะมนุษยศาสตร์ คณะทัศนมาตรศาสตร์ คุณไหม คณะทัศนมาตรศาสตร์
เออ
นี่ตอนนี้ได้ความนิยมนะ
ครับ
ที่เป็นคนที่ที่เวลาคอยช่วยวัดสายตาอะไรให้กับเราอะ
เออ อาใช่
เนี่ยทัศนมาตรศาสตร์นะคะ
ครับ
และสถาบันการศึกษานานาชาติ
อืม
ผ่านระบบ TCAS รอบที่ หนึ่ง Portfolio ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม ถึง สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นอกจากมหาวิทยาลัยจะเปิดรับผ่านระบบ TCAS แล้วนะคะ ขณะนี้เนี่ยมหาวิทยาลัยก็ยังเปิดรับสมัครนักศึกษาใหม่ ภาคปกติ ในส่วนกลางเข้าเรียนที่หัวหมากกรุงเทพมหานครจำนวน เก้า คณะ ตั้งแต่วันนี้ถึง สิบเก้า พฤศจิกายนด้วย นักศึกษาคนไหนที่สนใจนะคะ จะสมัครเรียนทั้งสองหลักสูตรของมหาวิทยาลัยรามคำแหงเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 นะคะ อาร์ ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะคะนะ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช หรือว่าที่เพจ พี อาร์ รามคำแหง University ค่ะ
ใช่แล้วนะครับ